4 ทุ่มแล้ว มาทางไหน ทางขวาบน นี่มาทางนี้ มาด้านในตรงตึกเนี่ยตึก
อืมเห็นแล้ว
ที่นั่นที่นั่น ค่อยๆทยอยมา
ของโคตรง่ายเลย เล่นของชัวร์ดีกว่า
ตุ้ม อุ้ยเกือบตก ปีนกำแพงตรงนั้นวะ ไฟไหม้ มีเยอะเหรอวะระเบิดขวด
มีอยู่18ขวดเหลือ3ขวดแล้ว ใน quest มันใช้ยาก ใช้มันตรงนี้แหละ ข้างหน้าหมด
ด้านนี้ไม่มีถนนใหญ่ มีหมามาทางถนนใหญ่นี่
มาข้างหลัง มาข้างหลัง มีเสียงนก
นกร่วง มาทางไหนวะ
นี่ทางกูเนี่ย
ด้านนี้เหรออ๋อ ตูม ระวัง รั้วไม้พังนะ รั้วกับดัก หมา นก นกมาทางไหนข้างหน้าเออ
ลงลง
นี่แน่ หึเสียงนกหรือเปล่า
นกนกข้างหน้ามึง
อุ้ย โดนไปหน่อยหนึ่ง
มาข้างหน้า
เฮ้ยร่วง
ใครร่วง กูเห็นมึงโดดลงไปเลย
<laughs> ภาพมันกระตุก เดี๋ยวกูต่อบล็อกขึ้นไปก่อน ได้ป่ะไม่รู้
ได้
อ้าวติด
ขึ้นด้านข้างถ้างั้นน่ะ
เปล่าเมื่อกี้ติด โดดขึ้นไปแล้วแม่งติดไอ้นี่ไอ้ฐานที่เรานั่งที่เรายืนเนี่ย
อืม
โอ้ซ่อมปืนก่อน มากันเป็นระยะระยะ พวก มาเป็นละลอกละลอก ไปทำอะไรกลางถนนนะ เฮ้ยโอ้โหเกือบโดน
อะไร
อ้วกมันอ้วกไอตัว ที่สำรวจอ้วก
จริงเหรอ
มาทางนี้เหรอ
ข้างๆเขา
เออ โดนวะน่ะ
แกแม่งหลบไประเบิด
วิ่งเข้าไป
โอ้ยโดนเต็มหน้า
โหทางด้านนี้เต็มเลยไอ้ทางบ้าน
จะอยู่ตรงมึงนี่หรอ
อืม เข้ามาหน่อย เกือบโดน
มันสูงไปไกล
อืม
พอมันสูงแล้วมันกันยากแล้วก็ มันใช้ได้แต่ปืนเนี่ย ปืนลูกซองคือหมดสิทธิ์เลยอะ ยังไงก็ไม่โดน เดี๋ยวรอบหน้าค่อยหาที่ใหม่
อืม
ไหนวะมันเข้ามายัง
ทางนี้เยอะเลยเนี่ย
อืม
มันเข้ามาได้หนึ่งตัวสองตัว เฮ้ย
มาละมึง
ขึ้นมาแล้ว
ลุยเลยไกด์
อ้าว กูอยู่ตรงอะไรนะ ที่บันไดเหลืองอะ
อืมอืมอืม
แต่กูเอาบล็อกกั้นไปแล้วดิขึ้นไปไม่ได้ ต้องห้อยตัวยิงอยู่
มันก็คาอยู่ตรงนั้นไว้ก่อนจนกว่า มันจะเปลี่ยนที่อ่ะ
โหมากันเยอะมากเลยวะ อ่ะปืนพังเว้ย ซ่อมปืนก่อน เกือบโดน
โดนอะไร
ไอ้อ้วกเขียว
อืม
เกือบโดน เฉียวหัวไปหน่อย ตีรั้วตีรั้ว
หมดแล้วไกด์น่าจะอีกทางหนึ่ง
นี่อยู่ตรงรั้ว ตัวหนึ่ง ตรงนี้เหรอ หมดยังวะ
หมด
อะไรหมด
หมดแล้วเหรอ
ยัง
เพลงมันเบาไปแล้ว
มีกูเจออีกสองตัวเนี่ยตรงเนี้ย
ก็มันเป็นเศษแล้วไง มึงลงไปเก็บของก่อนเลย
แป๊บหนึ่งกำลังดูรอบๆ ได้ยินเสียงอยู่
ไม่เป็นเศษก็เข้าไปเคลียร์อีก
กูกำลังวิ่งมาทางด้านหน้าแล้ว
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
เออกูดูอยู่ข้างบนไม่มีเลย เพลงเบาไปแล้ว อยู่ในห้องเอออยู่ในบ้านหรือเปล่าลองค้นดู เท่าที่ดูไม่เห็นนะ
กูกำลังเก็บของรอบๆบ้านอยู่
เก็บเลย
ไหนวะ
หมดแล้ว
แต่กูได้ยินเสียงแห่แห่อยู่ แป๊บหนึ่ง อยู่ไหนวะ ในบ้านหลังนี้หรือเปล่าเนี่ยไอ้ตึกเนี่ย มันวิ่งตี นี่ไง ใช่ไหม โอเคเกลี้ยงคราวนี้หมดจริง
เสียงหายเลย
มันตีอีกหลังหนึ่งอยู่ ป่ะกลับบ้าน
กลับไปเก็บของ
กลับบ้านเรา อยู่ตรงไหนอยู่นู่นเนี่ย400กว่าเมตร